ครับผมทั้งสองทีมนะครับผมตรงนี้แต่กัปตันกองกับพื้นไปก่อนเลยครับพยายามเติมเลือดตัวเองกลับขึ้นมาเหมือนกันแล้วสับมาแล้วศิรวัตรครับตรงนี้เรียบร้อยครับผมโดนตัดกลับไปบอยด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเอาแล้วครับคิวฟีของเสียไม่ได้ขึ้นมาอย่างเต็มเลยนะครับตรงนี้ลูกี้ครับกลายเป็นหน้ากลายเป็นเสียผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับตรงนี้ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่เลยครับผม
เห็นคิวฟีดป่ะ คิวฟีดไม่มีสีขาวไอ้เหี้ย
อืมใช่ครับผมพยายามจะโถมเข้ามาแล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนจะเข้าไปไม่ถึงสักทีแหละครับแล้วเรียบร้อยโดนแทงท้องต่อหน้ากล้องเลยครับโดยปอนเอ็กเลยครับที่เก็บรีวีไปรีวายไปได้รีเลวีไปได้นั่นเองครับไอเซฟเลิฟวิลเลียมครับเก็บอยู่บริเวณธงบีครับและมีจูเลียสยิงตัดไว้ให้แบบนี้ก็เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับในการเก็บธงฉีกขึ้นนำมาต่อเป็นสิบห้าต่อห้าเลยครับ
อุ้ย ไอปอน ไม่น่าเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
ใช่ครับด้วยความที่รุกกี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยแกพยายามที่จะไปโถมเพื่อที่จะเก็บแต้มกันต่อนะครับผมแต่เสียผู้เล่นไปเยอะนิดนึงครับก็เลยทำให้ทางฝั่งของเสียไม่ได้เนี่ยชิงขึ้นมาก่อนเลยและดูมเดย์ตรงนี้กับเมฆคีก็โดนตัดกลับไปอีกเอาแล้วนะครับตรงนี้รุกกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับเรื่องของการไฟเรียบร้อยครับผมโดนตัดกลับ
อืม อุ้ย อุ้ย โอ้
โอ้โหเฮียจบแล้ว
ไปได้ครับไม่มีคนสามารถที่จะทำแต้มเพิ่มเติมได้อีกแล้วนะครับตรงนี้ไปแย่งทรัพยากรกันต่อกลับมาเหมือนกันใน
น่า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 จะไม่มีอะไรนะน่าจะไม่มีอะไร
airdrop สี่นาทีตรงนี้ครับ
อืมแล้วนี่ครับลาฟครับมือเก็บ airdrop ของลูกี้ครับเจอกับเซอร์เจมมี่เซอร์จิมมี่ยังไงจะเป็นใครได้แล้วเป็นเซอร์จิมมี่แหละครับที่ได้ไปครับมีไม้พยายามจะไล่สับไล่ฟาดอยู่เหมือนกันนะโดนไล่ออกไปก่อนแล้วนี่ครับนอนกิ้งอยู่แบบนี้ไม่รู้จะล่อไปหรือไม่มาเชเต้สับหนึ่งทีแล้วมีคนต่อยตัดอีกหนึ่งครั้งแล้วสับกันต่อสับลากไปลากมาลากไปลากมาต้องเบิกรถออกมาก่อนไม่รู้หนีไปได้ไหมแต่หนีเป็นไปที่เรียบร้อยครับสำหรับเซอร์จิมมี่ฮะโอ
เกมแรกเกมเกมแรกเกมแรกเกมแรกไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าพี่ดูนะ
นี่ครั้บแล้วจูเลียสเองก็ move กลับมากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมสมคิดมาด้วยครับตรงนี้พยายามป้องกันธงตัวเองอย่างสุดใจกันเลยนะครับเพราะว่าตอนหลายๆที่เนี่ยรุกกี้โดนตัดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่เอาแล้วนะครับตรงนี้เสียไม่ได้แกเริ่มต้นที่จะขึ้นนำฉีกไปก่อนอีกยี่สิบครับ
ก็เก็บเพิ่มนะ ขอดูเก็บเพิ่มหน่อยเขาไปตัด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 ที่แฟกดิ จบละ โอ้โหเรียบร้อยว่ะ
อืมโอ้ถ้าฉีกแบบนี้เรื่อยๆนี่งานยากเลยครับของลูกี้ในครึ่งแรกครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบจากเวลาเนี่ยมันแทบจะไม่ทันนะ
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่ได้
นะครับผมต้องรีบ
ใช่ครับ
อย่า
เก็บเลยแล้วเก็บตรงนี้ถ้าเก็บได้เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ต้องบอกว่าจุดสำคัญเลยคือต้องกันให้ได้นั่นเองแต่โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับวีนอมครับวิ่งมาจากไหนไม่รู้แทงท้องอันเดไปต่อหน้าต่อตาครับแล้วเป็นรีวายครับที่ไปเก็บไอเซฟมาได้อีกปอนเอเก็บลาไปแล้วตรงนี้ไฟนวกันจับแล้วฟาดมาหนึ่งไม้ครับชีส
โอ้ยโดน เหี้ย โอ้ยเหี้ยสองมือ
โอ้โห
ไปเก็บวีนอมมาได้ฮะโอ
ตรง้นี้ครับผมทางฝั่งรูกี้น่าจะทำแต้มขึ้นมาไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่าตรงนี้
โอ้ย
ไอซีก็คอมอยู่นะ
เนี่ยถ้าเกิดดูจากเวลาเนี่ยเก็บได้เพียงแค่สองธงเท่านั้นนะครับผมจะขึ้นไปเป็นสิบห้าแต้มแล้วนะครับชีสเติมเลือดตัวเองกลับมาก่อนไล่ลุมกันไปเลยตรงนี้ทางฝั่งเสียไม่ได้เอ็มเรียกเพื่อนกลับมาเติมกันอยู่เหมือนกันเลยครับผมสไลด์ไปก่อนหนึ่งทีแล้วไล่ฟาดกันมาด้วยและระหว่างนี้รูกี้เองพยายามไล่เก็บแต้มกันมาแต่โดน
โอ้ย โอ้ย
cancel ไปตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ย โอ้โหกลับเข้ามากันได้ครับเสียไม่ได้ครับแล้วนี่ครับเมเฟิร์สครับมาแล้วครับ
จบแล้วจบเกมแรกจบแล้ว
ตัดให้แล้วครับสมคิดครับที่เหลือกันอยู่สอง
แขนจับจอมันใส่ได้ แขนจับจอมันใส่ได้ แต่ต้องดูหัวแล้วมันรับวีซ่าเมาหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ น้องเจมส์ประมาณนั้น
วดอยู่ครับแพทย์แผนเสียไม่ได้เรียบร้อยครับเป็นแมตช์เบลครับที่เก็บชีตไปได้อะ
เล่นดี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 
โอ
ใช่ครับ คือต้อนนี้เนี่ยเมื่อทางฝั่งเสียไม่ได้เนี่ย จะทำแต้มน้อยลงแล้วด้วยครับ เน้นไปเป็นการป้องกันธงตัวเองมากกว่าครับ ถ้าเกิดเราสังเกตกันนะครับ โถมคนไปที่ธงของตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้ก็ไปกันต่อครับรุกกี้ครับ น่าจะไม่ทันแล้วนะครับผม เพราะเหลือเพียงแค่หนึ่งนาทีครึ่งสุดท้ายแล้วด้วยครับ
เก็บแล้วเก็บแล้วจบแล้ว
อืมได้แล้วครับผมถึงแม้จะเก็บมาได้นะก็ยังมีเวลาเก็บอีกหนึ่งธงแต่ว่ามันเก็บได้แค่สองธงไงฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ทันแล้วแน่นอนครับเพราะว่าตามเขาอยู่ถึงสามธงเลยนั่นเองนะครับผมแต่เสียไม่ได้เนี่ยพยายามจะฉีกขึ้นมาอีกเป็นยี่สิบห้าต่อห้าอย่างนี้คือปิดกล่องเลยนะไม่ทันแล้วแน่นอนนะครับผมเป็นเมเฟอร์สครับที่เก็บธงต่อไปนี้ได้ครับเป็นธงที่ห้านั่นเองของเสียไม่ได้ครับแล้วดูมเดย์มามีคนเปิดประตูมาจ้าเอหนึ่งครั้งแทงกันไปหมุนแทงกันไปกันมาสุดท้ายปอดเอกับดูมเดย์จะเป็นใครครับมีปืนยิงตัดมาให้แทงหนึ่งแทงสองแทงสามล้มอยู่ก็นอนล้มอยู่ก็แทงกระทืบไปอีกหนึ่งครั้งกระทืบไปอีกหนึ่งทีแต่สุดท้ายยังหนังเหนียวอยู่ครับโอ้โหสักมากี่แถวครับเนี่ยห้าหรือยี่สิบเอ็ดแถว
โอ้โห
โอ
โอ้โห และแกยังวิ่งได้ตรงนี้พยายามซ้ำเท่าไหร่ก็ยังไม่ไปครับ
้
เอาเลยแล้วลุกกลับขึ้นมาอีก ลุกกลับมาอีก ตรงนี้ก็ไม่ปล่อยครับ ดูมเดย์ก็ไม่ปล่อยจนกว่าต้องเรียกเพื่อนกลับมาช่วยอีก ตรงนี้เปลี่ยนมุมกันไฟบ้างเลยครับผมไล่ฟันมา
โอ้ย
มาเชเต้สับ กลายเป็นดูมเดย์เองนั่นเลยครับที่เสียไปเองเฉยเลย
น้องน้องเจมส์ทักแฟนเพจไปเลยครับ
โอ้โหนี่ครับสลับเป็นเด็กบีบีไก่ครับเข้ามาสับด้วยมาเชเต้ครับหายไปเลยแล้วลามมาเซให้เห็นอย่างนี้ก็อนิเมะปาดหน้ากล้องไปเลยเลยครับ
ทักแฟนเพจได้เลย พี่ตอบพี่ตอบตรงนี้ไม่ได้ครับ ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ
ลูกี้ครับถึงแม้จะเก็บธงต่อไปนี้ได้ครับขึ้นมาเป็นสิบ
เหนื่อย
ธงนะครับสิบแต้มนะครับสองธงแต่สุดท้ายเนี่ยตามไม่ทันแล้วแน่นอนครับแล้วปาดขึ้นมาจะสมเกียรติเก็บเซอร์เจมี่ไปแล้วรีวายครับไปเก็บรูทมาได้อีกหนึ่งทีแล้วมีเปเปอร์เหลือคนเดียวตรงนี้ก็เรียบร้อยครับสารวัตรจัดให้ครับอ๋อเป็นอังเดนะครับที่เก็บเปเปอร์และสารวัตรไปเก็บอังเดมาอีกทีครับโอ้โหตรงนี้ fight เกิดกันหนัวจัดเลยในสิบวินาทีตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นมาดูที่สมเกียรติป่าไปหนึ่งครั้งแล้วเจอกับวีโน่แทงกันไปแทงกันมาแทงกันไปแทงกันมายังลำกันอยู่แล้วครับตรงนี้ครับหนึ่งหนึ่งปลาฉลามในขณะเดียวกันนะแบ็กกราวด้านหลังนี่เขาตีกันมันจะจัดแล้วสุดท้ายปิดเกมไปครับเป็นเสียไม่ได้ชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบในครึ่งแรกนั่นเองครับ
จบแล้ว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  โอ้ ตัวตัวนี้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  เฮียโจเซฟสามตายห้า อย่างโหด
โอ้
โอ้โหดูสิครับผมตรงนี้ครับโจเซฟครับ สิบสาม kill ครับห้า death เพียงเท่านั้นนะครับผมตามมาด้วยทางฝั่งของเลวี่น่ารักนะครับผม เก้า kill สาม death ครับผมแล้วก็ทางฝั่งของเมคิดครับที่ เจ็ด kill สี่ death ครับ
อืมเอาละครับนี่คือฟอร์มในครึ่งแรกครับของทั้งสองทีมครับพอมัน
สักหน่อย
combo กันไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ burst damage ได้หนักนั่นเองนะครับผมก็เลยเห็นบ่อยๆเลยที่จะเป็นปากฉลามในการปิดจังหวะสุดท้ายไปนั่นเองนะครับผมอ่ะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับครึ่งหลังตรงนี้ครับเสียไม่ได้ครับยังอยู่ในชุดสีขาวครับส่วนทางฝั่งของอ่าลูกี้ครับอยู่ในชุดสีแดงดำนั่นเองครับ
ขอดูแค่ขอดูแค่ขอดูแค่ก่อน
อืม
มาแล้วครับผมตรงนี้ครับกล้องจับมาก่อนเลยครับผมและพยายามที่จะเข้าไปแย่งทรัพยากรกันก่อนครับใน airdrop ลูกแรกตรงนี้ครับมากันแล้วครับผมสารวัตรครับของเราตรงนี้มากับหมวกคู่ใจเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยโดนตำรวจเลยสัตว์
อืมเรียกได้ว่าเป็นสไตล์การแต่งตัวที่มีให้เห็นตลอดเลยครับสารวัตรครับ
สารวัตร
เปลี่ยนแค่ชื่อเท่านั้นครับมีหกหกหกตามมานะครับผมอ่ะลาฟครับเข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับถามเราทางฝั่งของลูกี้ครับในขณะเดียวกันเมฆเฟิร์สก็มาเช่นเดียวกันครับปากฉลามตรงนี้แต่สุดท้ายเป็นลาฟเลยครับที่เก็บไปได้ไวก่อนครับ
สารวัตรโดนยิงไอ้เหี้ย
airdrop ลูกนี้ตกเป็นของลูกี้และเกิดการ fight กันนัวกันจัดเลยและต่อยไล่มาหนึ่งครั้งครับบลูตรงนี้เหมือนโดนปืนยิงตัดออกไปแล้วเป็นควีนครับที่ไปเก็บเมฆเฟิร์สมาได้รีวายไปเก็บสมคิดมาเก็บเพื่อนตัวเองมาเฉยเลยแต่เป็นสารวัตรที่ไปเก็บไอเซฟมาเหมือนกันโจเซฟ
โอ้ดูอาร์เคเก็บรัวเลย โอ้โจเซฟแม่งเก่ง
trade สารวัตรไปตรงนี้หน้ากล้องครับมีดูพยายามไล่สับไล่ฟันมามีล็อกกี้มาสับหลังหนึ่งทีสองทีสามทีได้หรือเปล่าแต่ยังไม่ได้และสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับดูครับเก็บล็อกกี้ไปได้ฮะ
เข้าครับ ว่าโดนเยอะนะนี่
ใช่แล้วนะครับยังไงดีดูตรงนี้แกออมมากันก่อนเลยพยายามที่จะไล่สับกันอยู่เหมือนกันแต่ตรงนี้ไม่โดนไปแล้วสับตามกัน
โอ้
โอ้ยโอ้ย
มาดุมเดย์ตรงนี้มาแล้วนะครับผมถอยกลับมาก่อนเลยครับ
อืมใช่เลยครับผมและนี่ครับมาลิวานเก็บวีนอมมันได้เด็กวิวิไก่ครับเก็บดูมาชี
ใช่
โอ้โห
double kill เลยครับโอ้โหไม้เดียวครับเสิร์ฟไปที่เมฆและปอนเองครับเอ้ากลายเป็นว่ามือไม้ของทางฝั่งลูกี้ครับลันจะจัดแล้วไปเก็บ
ไม่ใช่เสียไม่ได้หายเยอะเนี่ย
double kill เพื่อนตัวเองทั้งนั้นแม่กำลังจะหายเลยครับไปฟาดเพื่อนตัวเองไปถึงสองคนอังเดไปเก็บกับตันมาแต่สุดท้ายใน kill feed ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากจำนวนประชากรที่เหลืออยู่เนี่ยเสียไม่ได้หายไปเยอะอยู่พอสมควรนะ
ขอบคุณครับน้องเน็ตขอบคุณครับน้องเน็ตน้องเน็ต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 ครูส
โอ้
มาแล้วนะครับตรงนี้ไล่ทำแต้มกันขึ้นมาก่อนเลยครับลูกี้ครับไม่ให้เสียจังหวะไม่ให้เสียเวลาขึ้นมาแล้วครับผมตรงนี้จะได้เลยหรือเปล่าไม่มีคนมาป้องกันธงแรกด้วยครับไปเรียบร้อยแต้มแรกตกเป็นของรุกกี้ไปครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเน็ตขอบคุณมากเน็ต อาโลกี้ได้เนี่ยมันเล่นไป มันโดนไปเยอะมันโดนไปเยอะ มันชุบด้วยอ่ะ
อืมสถานการณ์คล้ายๆในครึ่งแรกเลยครับลูกี้ครับชนะ fight แรกแล้วขึ้นนำธงมาก่อนครับต้องมารอดูกันว่าลูกี้เนี่ยจะเลือกที่จะ snowball ธงต่อไปเลยไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยปกติเนี่ยในแผนที่อย่างแซนเดียแซนดี้ชอเนี่ยธงแรกเขามักจะ snowball กันนะแต่ต้องมารอดูกันแหละครับว่าจะถอยไปกันดีกว่าไหมเพราะว่าเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีครับ airdrop ลูกที่สองกำลังจะ drop ลงมาพอดีฮะ อืม
ใช่ครับมาแล้วครับผมตรงนี้ครับเช่นเดียวกันของทางฝั่งเสียไม่ได้ครับแกรอโซนกันอยู่เหมือนกันครับผมพยายามอ้อมๆกลับลงมานะครับชีสครับ มาแล้วครับตรงนี้มากับของเพื่อนกันเลยครับเหมือนท่านผู้ชมครับ
อืม ใช่แล้วครับผมโอ้ยแล้วสมคิดครับตรงนี้โดนต่อยตัดไล่มาเรื่อยๆแล้วพยายามจะแทงด้วยปากฉลามอยู่เหมือนกันมีเพื่อนมาคอยช่วยต่อยตัดไล่ออกไปให้อย่าปล่อยเด็ดขาดนะครับไอเซฟถ้าปล่อยให้ทางฝั่งของสมคิดได้แทงได้อะไรนี้เรียบร้อยโอ้แต่เป็นโจนัสลีไปต่อยโดนเพื่อนครับสมคิดครับล้มลงไปเลยครับเลือดหมดไปก่อนในขณะเดียวกันนี่มาแล้วจูบอดลากยาวๆมาเจอกับมาเชเต้อย่างดูดแทงมาแทงหนึ่งแทงสองแต่
อือหือ มันจะไม่รอดหรือเปล่าวะ โอ้ยมันก็เยอะได้เยอะนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ต่อยกันเอง
โอ้โห
สุดท้ายครับโดนสับไปทีเดียวเท่านั้นครับดูแล้วจบไปเลยครับเลือดเลือดไหลกองอยู่ตรงนั้นเลยครับผมและสุดท้ายในจูพอตโดนปืนยิงตัดล้มไป อืม
เอาแล้วนะครับตรงนี้เอเข้ามา bump กันต่อเหมือนกันแล้วเข้าไปแย่ง airdrop ลูกที่สองลูกเจ็ดนาทีตรงนี้ครับผมเพื่อชิงความได้เปรียบด้านทรัพยากรกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตรงนี้เข้ามาแล้วแยกกันไปแยกกันมากันอยู่เหมือนกันไล่สไลด์กันไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยโจเซฟหมดจังวะ มันตีเมฆด้วยสัตว์ เก็บเก็บเก็บแล้ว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 ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเฮียโจเซฟโจเซฟเก็บอีกแล้ว
fight กันมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเซอร์จิมมี่อีกแล้วครับที่ได้ airdrop ลูกนี้ไปครับ
โอ้แล้วกลายเป็นไอเซฟแล้ววิลเลียมครับที่ทำการเก็บธงในธงนี้ครับตีเสมอขึ้นมาเป็นห้าต่อห้าแล้วเหมือนจะมีคนเอ็นเอปาดหน้ากล้องไปไกลๆตรงนั้นเป็นปอนเอ็กที่เก็บจูฮอสมาได้แล้ววีนอมไปเก็บยูมาเปเปอร์เก็บล็อกกี้แมทเบลไปเก็บบอย
โอ้เฮียโอ้ยมึงดู kill feed ดิเฮียมีแต่สีขาวไอ้สัตว์
โอ้โห
เอาแล้วไงลูกี้หายไปหลายคนเลยครับแล้ว
ตุกกี้
โอ้จะหมดแล้วเนี่ย
โจนัสลีตรงนี้เนี่ยที่เหลืออยู่คนเดียวยังไรดีพยายามจะวิ่งหนีแล้วโดนแทงตามหลังมาก็
โอ้โหเล่น
โอ้โ
เรียบร้อยครับโอ้โห
แล้วหมดคิวเลยสัตว์
ห
มึงดูดิเล่นแล้วหมดคิวเลยอ่ะ
อีกแล้วครับรุกี้ครับเสียจำนวนผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับกลายเป็นตรงนี้มีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นครับที่ยัง activate กันอยู่ครับแอนเดรขับรถมาแล้วครับด้วยความที่จำนวนคนตอนนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยครับก็เลยต้องถอยกลับไปก่อนเลยทันทีครับกลายเป็นตรงนี้เสียไม่ได้คุมโซนยาวๆครับแล้วก็รอ
ไม่ใช่ไม่เยอะเฮียเหลือไม่เยอะเหลือเหลือสี่ห้าคนเอง โคตรโหลด
cooldown ที่จะทำการเก็บธงต่อไปครับ
อืมเอาเลยครับผมนี่ครับเสียไม่ได้ครับพอยึดพื้นที่เก็บทางฝั่งของลูกี้มาได้เยอะครับก็เลือกที่จะยืนธงต่อเนาะเพื่อ snowball ครับและมีสิทธิ์จะ snowball ได้โอจะตัดภาพมาวีนอมครับ
โอ้ย วีนอม โอ้โหเก็บชิวเลยเฮีย
โอ้โห item box ก็ไม่ให้ครับปาดตรงนี้ไปเลยครับบอกอย่ามาแย่งของกันครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเสียไม่ได้โอ้โหเต็มพื้นที่บริเวณธงของทางฝั่งลูกี้เลยนะ
โอ้โห เฮีย
โอ
ใช่ครับ
้
มากันแล้วเลยครับผมตรงนี้ถอยถอยกลับลงมาครับทางฝั่งของเสียไม่ได้เองพยายามต้องการธงตัวเองแล้วก็เร่งทำแต้มกันก่อจากทางฝั่งของวิลเลียมเลยครับและดูเหมือนว่าจะขึ้นนำต่อไปได้เป็นสิบต่อห้าครับในธงนี้
เลยเก็บแล้ว นี่เก็บชิวแล้ว ไปแล้ว อันนี้รอดอันนี้อันนี้อันนี้ได้อยู่แล้วล่ะ
อืมนี่แหละครับไอเซฟและวิลเลียมครับโอ้โห
สารวัตร
ทิ้งไว้คนเดียวเลยนะเพราะว่าเห็นแล้วครับว่าลูกี้เนี่ยไม่ได้มีใครเข้ามากันเลยครับลูกี้เนี่ยก็พยายามจะรอเพื่อนก่อนนะครับผมเก็บทรัพยากรให้เรียบร้อยก่อนในการ
สารวัตร
fight นั่นเองเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยจะกลายเป็นว่าไปเพิ่มจำนวน kill ให้กับทางฝั่งของเสียไม่ได้นั่นเองครับเสียไม่ได้หลังจาก snowball เก็บธงที่สองได้ก็ถอยกลับมาเล่นอยู่บริเวณธงของตัวเองเลยนั่นเองครับ อืม
ใช่ครับปอยครับตรงนี้มาก่อนด้วยนะครับผมถอยตัวเองกลับมาครับพยายามที่จะกลับมาตั้งหลักเหมือนกันนะครับผมสำหรับทางฝั่งของรุกกี้เองเพราะว่าคือตอนที่เขาเนี่ยเสียจำนวนผู้เล่นไปเยอะเนี่ยก็รู้สึกว่าเสียหลักเหมือนกันนะครับก็เลยกลับมา
อืม
reset ตัวเองกันก่อนครับผมปล่อยให้เสียไม่ได้เนี่ยแกคุมโซนเข้าไปในพื้นที่เล่นกันก่อนครับ
อืมใช่แล้วครับผมมาดูกันสักหน่อยสิว่าจะยังไงดีนะครับเดวิดพี่ไก่ครับเดินอ้อมๆมาเหมือนจะอยู่บริเวณใกล้ๆธง เอ เลยนะของทางฝั่งของลูกี้เลยครับในขณะเดียวกันลูกี้เนี่ยตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยี่ยเป็นฝูงเลย
ดันเข้ามาไกลเลยครับไปบริเวณธงของฝั่งเสียไม่ได้บ้างมีอังเดครับของลูกี้ที่เป็นมาเชเต้ครับคอยกันธง A เอาไว้ครับวีนอมของเสียไม่ได้ครับขับรถวนไปวนมาอีกเวลาประมาณยี่สิบวินาทีครับจะมีไอ้ drop drop ลงไปแต่สุดท้ายเนี่ย kill feed ขึ้นมาแล้วครับเป็นโจเซฟไปเก็บรีไวมาได้ครับส่งคีไปเก็บเปเปอร์เหมือนกัน trade กันไปกันมาสุดท้ายชีไปเก็บดูดมาทางโจเซฟไปเก็บชี trade ไปมือไม้ตอนนี้เนี่ยของทางฝั่งลูกี้หายไปครับมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับลูกี้ตอนนี้หายไปเรื่อยๆเลยแล้วเป็นสมคิดไปเก็บโจเซฟมาได้อีกเอาแล้วไงยังไงดีตอนนี้ลูกี้หายไปหกคนครับในขณะที่เสียไม่ได้หายไปสามแล้วมีคนเก็บธงขึ้นมาแล้วเป็นแมชเบลเลยครับ
สูสี โอ้ยโจเซฟจะเก็บเถอะ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยสนับสามสองสองสอง สวย
เอาแล้วนะครับตรงนี้
อืม
เก็บเก็บไม่ได้เหมือนกัน
พยายามที่จะทำแต้มฉีกกลับขึ้นไปอีกครับผมอีกห้าแต้มครับตรงนี้โดยธงที่สามครับผม
อันนี้ได้ละอันนี้ได้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
สิบห้า แต้มแกมมาแล้วนะครับผมสำหรับทางฝั่งเสียไม่ได้เองด้วยนะครับผมและแถมเป็นเซอร์เจมมี่อีกแล้วครับที่ได้ทรัพยากรไปอีกแล้วครับอีกหนึ่งครั้งนะครับณตรงนี้แอนดรอยเองตรงนี้สามารถที่จะ trade กลับไปได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าจอห์นเนสลีครับก็โดนตัดกลับไปด้วยครับเอาแล้วนะครับตรงนี้ก็
โอ้ย
fight ใหญ่ๆกันอีกหนึ่งครั้งครับผม
โอ้ต้องบอกว่าจิมมี่ครับเมื่อถึง airdrop เมื่อไหร่นี่มีสิทธิ์ลุ้นผลได้ตลอดเลยครับและได้ airdrop มาด้วยครับและสารวัตรตรงนี้เจอกับแมทเบลมาเชเต้สองคนเจอกันใครจะได้ไปพยายามจะปาดซ้ายปาดขวาสุดท้ายเบงวิ่งหลบกลับมาหันไปเคาะหัวหนึ่งทีสารวัตรหายไปเลยครับและเป็นชีที่ไปเก็บบอลเองมาได้อีกตัดภาพมาสมคิดตรงนี้เหมือนจะโดนหรือเปล่าและเรียบร้อยครับแมทเบลเก็บไปต่อแต่เป็นดูมเดย์ตรงนี้ครับที่ไปเก็บยางชีสเพื่อนตัวเองมาแล้วไอเซฟมาได้เหมือนกันดูมเดย์พยายามจะเก็บธงอยู่มีใครเข้าไปกันหรือไม่มีใครเข้าไปขัดหรือเปล่าแต่จูพอสเข้ามาแทงแมชเบลที่เรียบร้อยรีวายไปเก็บโจเซฟมาอีกอ้าวอย่าบอกนะดูมเดย์เหมือนจะไล่ธงนี้ขึ้นมาได้เหมือนจะไล่มาได้เอ้าแล้วเหมือนจะไล่ไม่ได้ครับมีเมฆเฟิร์สไปตัดจังหวะสุดท้ายพอดีเลยครับ
โอ้ย โอ้ย เฮีย โอ้ย ไอ้แมทเบลไปเก่งจังวะ ไอ้โจเซฟเก็บไปคนเดียวเจเซฟเก็บแมทเบลไปแล้ว ไม่แน่นะ เอ้ยแคนเซิล ไอ้โดนโดนไว้รอดแล้ว ไอ้เบก
โอ
โอ้โหเกือบแล้วเลยครับตรงนี้
้
สำคัญด้วยนะครับผมเพราะว่าเนี่ยทำให้การที่จะต้องไปรอเก็บธงใหม่เนี่ย cooldown น่าจะไม่ทันครับถ้าเกิดไม่รีบเก็บเลยครับตรงนี้ทำได้มากสุดแค่ตีเสมอเท่านั้นแล้วครับผมสำหรับทางฝั่งของรูกี้เองแอนเดย์ขยับตัวเองกันเข้ามากันต่อและเปเปอร์ตรงนี้ก็โดนตัดไปกลับไปเหมือนกันเลยครับผมซึ่งตรงนี้จำนวนผู้เล่นเองก็พอๆกันเลยนะครับผมเสียไปอย่างละสองครับตรงนี้
อ่า
อืมนี่เลยครับอ่ะ
ไม่เสียขอโทษเหมือนกันขอโทษเหมือนกัน
คือถ้าปล่อยให้เสียไม่ได้ได้ธงนี้ไปนี่เรียกได้ว่าเกือบจะปิดประตูเลยนะเมื่อสักครู่นี้ครับลูกี้เนี่ยถ้าเก็บธงนั้นได้เนี่ยจะไล่ขึ้นมาเป็นสิบต่อสิบห้ายังพอมีโอกาสลุ้นนะแล้วพยายามจะเก็บธงต่อ
ผิดมาก ขอโทษเหมือนกัน ก็ต่างคนต่างเจ็บไงสัตว์
ใช่ครับ
เลยครับที่รีวายยังไงเหมือนจะไปเก็บธง
ก็ โอเคจบละ
บีมาหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยเสียไม่ได้ครับเขาฉีกขึ้นมาแล้วเป็นยี่สิบนั่นเองครับและมากันต่อเก็บธงลากเข้ามาเป็นสิบต่อยี่สิบจาก cooldown ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับไม่น่าทัน
จบละไม่น่าทัน
นะครับผมเพราะว่ามี cooldown อีกหนึ่งนาทีเก็บธงได้
ต้อง ใช่ครับ
โอ้ยยี่มึงดูพิวฟีสีขาวดิเฮีย
อย่างน้อยเนี่ยอีกหนึ่งธงเท่านั้นครับลูกี้ครับก็จบกันน่าจะจบกันไปแล้วล่ะสำหรับเสียไม่ได้ครับน่าจะได้ในแต้มนี้ไปคว้าสามคะแนนไปนั่นเองฮะอืม
ใช่ครับผมก็แน่นอนครับว่า save เก็บตุนไว้ก่อนนะครับผมเพื่อตำแหน่งที่ดีกว่าและก็ไปเจอทีมที่สบายกว่านะครับผมในรอบแปดทีมสุดท้ายนั่นเองครับโอ้โห
โอ้โหเอาละครับผมงานยากงานลำบากมาอยู่พอสมควรมาดูกันดิว่าจะเป็นอย่างไรเปเปอร์ครับไปเก็บทางดูมเดย์มาได้
ไฟตรงก็โดน
โอ้โห
วีนอมครับแทงเข้ามาที่รับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองปะฉลามหนึ่ง สองตรงนี้ยังไงดิหนึ่ง สองกันมาหรือเปล่าลากเข้ามาคมๆยาวๆแต่ยังวิ่งหนีออกมาได้วิ่งหนีอ้อมไปตัดอ้อมไปต่อยตัดมาหนึ่งทีต่อยมาเน้นเชิงสุดท้ายนี่มีปืนยิงตัดล้มลงไปให้นะครับมา
โอ้ย
เอาแล้วนะครับตรงนี้ก็สับๆกันยาวๆเลยครับผมและลูกี้เองก็เสียผู้เล่นเป็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
โอ้ย นี่มีน้ำมันโหดจริงนะเว้ย โอ้ย
โอ้
ผมตรงนี้กลับมา reset ได้แล้วครับผมเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่ยังไม่ activate นะครับมากันแล้วตรงนี้
โอ้ย โอ้ย อุ้ยแม่งใจเย็น
โอ้ย
โดนรุมกลับมา
สัตว์มาดูดิดูดิดูที่ขวา
โอ้ย
แล้วสับกันไปสับกันมาสับกันไปสับกันมาโจนัสลีครับผมกับทาง
ค้าง จ้องอะ
เอ้า
ฝั่งของควินก็โดน
เอา
trade กลับไปเหมือนกันแล้วตรงนี้ปืนมาแล้วลงไปนอนกองกับพื้นก่อนเลยเลยครับไงดีถอยกลับมาเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายเพียงเท่านั้นเอาแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วไฟสุดท้ายก่อนที่จะจบไปในเกมนี้เลยครับโอ้โหและตรงนี้ชีสครับเก็บไปสองกันเลยแม่คิดด้วยเช่นเดียวกันเก็บไปสองครับ
โอ้ย
โอ้แล้วเป็นโจเซฟเลยครับที่เก็บชีพมาได้เฉกกันมาเซอร์จิมมี่ครับยังไม่ละละ
โอ้
ละทิ้งความพยายามนะนาทีสุดท้ายก็ยังไปเก็บ
โห
airdrop มาให้เลยครับและเป็นลาฟที่เก็บกับตามมาได้ส่งคีไปเก็บโจเซฟมาเอาแล้วไงตอนนี้ครับลูกี้ครับพยายามจะฉีกแต้มตัวเองตามขึ้นมาครับถึงแม้จะแพ้แล้วก็ตามครับแต่ก็ยังขอเก็บแต้มหน่อยนะครับผมยังเต็มที่อยู่นะกับเกมการแข่งขันนะครับต้องขอปรบมือชมเลยนะครับสำหรับสารวัตรครับเก็บธงชาร์จขึ้นมามีใครมาหรือเปล่ามีใครเข้ามาตัดเข้ามาทัชหรือ
เอาแล้วเอาแล้วเอา
สารวัตรกูจะ
ไม่และสับกัน
แล้ว
ไหวสารวัตรกู
ไปกันมาเลือดเหลืออยู่สิบสี่เลือดเหลืออยู่สิบสี่อย่าแทงเพื่อนนะขอร้อง
ไหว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 
อือหื
โอ้โหแล้วเก็บมาได้ก่อนถึงแม้
อ
จบแล้วจบแล้ว
จะโดนสับไปในจังหวะสุดท้ายไล่ขึ้นมาเป็นสิบห้าต่อยี่สิบครับสุดท้ายแล้วเป็นเสียไม่ได้ครับที่ได้สามแต้มไปในวันนี้ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับโอ้โหโอ้โหและดูบู
อืม
stat สิครับ เอ็ม วี พี ของเราสามคนมาจากเสียไม่ได้หมดเลยนะครับตรงนี้
โจเซฟเก่งจริง
คือ
ไอโจเซฟเก่งจริงครับ เก่ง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  คิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงเหมือนกันครับ